สวัสดีครับพวกเรา Coupleza กันนะครับผมดักนี่นะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Flyff Universe กันนะครับก็วันนี้นะครับเป็นกิจกรรม Happy New Year ของเกม Flyff นะครับก็เข้าสู่ปี สองพัน ยี่สิบห้า นะฮะ ก็สำหรับกิจกรรมในรอบนี้เนี่ยจะเป็นการเฉลิมฉลองปีงูนะครับก็ จริงๆ Flyff เนี่ยเพิ่งจะหมดกิจกรรมคริสต์มาสไปผมกะไว้แล้วว่าช่วงที่มันมีกิจกรรมปีใหม่เนี่ยจะเป็นช่วงเกือบๆจะสิ้นเดือนมกรากันอยู่แล้วนะฮะก็กิจกรรมนี้นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มกรานะครับจนไปถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภานะ กิจกรรมนะครับจะมีสองส่วนด้วยกันส่วนแรกเนี่ยมันจะเป็น quest รายวันครับ quest รายวันเนี่ยเราจะได้รับหลังจากที่เราเนี่ย ผ่านพ้นหนึ่งวันไปก็คือทุกห้าทุ่มของเวลาประเทศไทยเนี่ยมันคือทุกเที่ยงคืนของเวลาเซิร์ฟนะฮะมันก็จะ ทำการส่ง quest ให้เรานะ quest เนี่ยมันจะได้อัตโนมัติแล้วก็วิธีการทำ quest เนี่ยมันจะต้องทำสามอย่างด้วยกันหนึ่งก็คือตี monster สามสิบตัวนะครับสองก็คือไปเก็บฟาร์มของทำแร่ทำเหมืองหรืออะไรก็ได้ครับผมแนะนำว่าใครที่มีถุงมืออยู่แล้วนะครับไปเก็บพวกเบอร์รี่พวกอะไรก็ได้นะอันนี้ก็รับได้เหมือนกันอันนี้ก็จะง่ายหน่อย นะสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการ login นะครับอยู่ในเกม ใช้เวลา สามสิบ นาทีครับก็จะสำเร็จ quest นะครับ quest เนี่ยเราจะได้รับกล่อง ซึ่งมันเป็นกล่องสุ่มมันชื่อว่ากล่องอ่าสองพันยี่สิบห้า New Year Lucky Box นะฮะก็ในนี้เนี่ยมันจะได้ของรางวัลตามนี้เลยเดี๋ยวผมไปเปิดในเกมให้ดูนะจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับว่ามันได้อะไรก็แน่ๆรอบนี้มีใบคูณมาให้นะแต่ว่าอัตรา rate เนี่ยแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เออก็หนึ่งวันทำได้หนึ่งครั้งครับก็ทุกคนเนี่ยจะได้กล่องแน่นอนนะแล้วก็มันจะมีการสะสมการทำด้วยซึ่งการทำ quest รายวันเนี่ยถ้าครบรอบเจ็ดครั้งสิบสี่ครั้งยี่สิบเอ็ดครั้งเนี่ยเราจะได้กล่องตามนี้เลยนะก็คือมันจะมี New Year Box ที่เป็นเป็น Gift Box เนี่ย แบบหนึ่งก็คือได้ตอนเจ็ดวันเจ็ดครั้งนั่นแหละนะครับกล่องแบบสองได้ตอนทำครบสิบสี่ครั้งและ กล่องแบบสามนะครับได้ได้ตอนเราทำครบยี่สิบเอ็ดครั้งเออซึ่งของแต่ละเบอร์เนี่ยนะครับแต่ละเลขหนึ่ง สอง สามเนี่ยมันได้ต่างกันนะก็จากที่ผมดูของก็โอเคเลยเออแล้วก็อ่าแจ้งเตือนนิดนึงว่ากล่องใบที่สองนะครับมันจะได้ก็เมื่อต่อเมื่อเราเลเวลหกสิบเอ็ดเป็นต้นไปนะฮะก็ระวังกันดีๆนะไอ้กล่องเนี่ยมันจะได้ตอนเราเลเวลหกสิบเอ็ดดังนั้นก็ไปเก็บเลเวลกัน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 เอาไว้นะแต่ผมคิดว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเลยหกสิบเอ็ดไปแล้วยกเว้นผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูวิดีโอของผมนะอ่ะทีนี้ส่วนที่สองนะครับอันเนี้ยมันจะเป็นการล่า monster ทั่วไปนะครับก็คือในเกมเนี่ยเราไปตีมอนที่ไหนมันมีโอกาส drop นะแต่เขาบอกว่าโอกาสเนี่ยมันน้อยมากๆเลยนะฮะเออโอกาสน้อยมากแต่ผมก็ยังได้นะผมเล่นประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ได้ สามสี่ ใบถึงปะวะ น่าจะ สองสาม ใบอ่ะ เออ ก็ได้อยู่กล่องเป็นแบบเดียวกันเลยนะครับ กับ อ่า สองพันยี่สิบห้า New Year Lucky Box เนี่ย กล่องแบบนี้เลย ก็เปิดได้ของเหมือนกัน แต่ข้อเสียของกิจกรรมเนี่ย คือกล่องมันไม่ stack เว้ย เออ ก็คือ ถ้าได้เนี่ย เราก็ต้องคอยมาเปิด ถ้าไม่เปิดเดี๋ยวช่องมันเต็มนะครับ ก็เข้ามาดูในเกมกันนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับอัตราการได้เนี่ยเนี่ยผมได้นะ เมื่อกี้ก็เพิ่งจะได้เหมือนกันนะครับ ส่วนของที่ได้นะ เรามาดูกันในนี้ดีกว่า มันดูง่ายกว่านะครับ ก็มีใบคูณนะครับ นี่ใบคูณ สองเปอร์เซ็นต์ เออใบ อี เอส ของเรานะครับ แล้วก็มีอาหารครับที่เพิ่ม เอช พี นะครับ มีใบ ใบสล็อตของเรานะครับ ที่ทำให้สล็อตของเราเนี่ยใช้ได้ไม่จำกัด คือไม่มี delay นั่นแหละนะฮะ แล้วก็พวก วิตาดิ้งอะไรแถวๆนี้นะครับ แล้วก็มีหินโจมด้วยนะ เออ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นตัว สายไหมนะฮะ cotton candy นะฮะ แล้วก็ตัวนี้คืออะไรอ่ะ ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้คืออะไรวะ น่าจะเป็น buff ทั่วไปอ่ะ ผมลองเปิดดูแล้วกัน ผมได้อะไรบ้าง ป้าบ เวรกรรม อ๋อ ได้หินโจมเมื่อกี้ โอ้โห เปิดปุ๊บได้ของดีแล้วหินโจมผมอยู่ไหนวะ เห็นชื่อเมื่อกี้นะฮะ แต่ผมไม่รู้ว่าผม มันเรียงอยู่ตรงไหน หินโจม หินโจมเขาไปไหน หินโจมเราไปไหน ใช่ไหม เมื่อกี้ได้หินโจมหรือว่าได้อะไรวะ อ๋อ ได้ defense แน่เลย ผมน่าจะได้ไอเนี่ย ได้ อ่า หินกันนะฮะ โอเค ผมมีสามกล่อง อ่ะ เปิดดู มันให้เปิดทีเดียวไม่ได้ด้วย โอ้โห ไอ้บ้า นะ เนี่ยมัน stack ไม่ได้นะครับ นี่ผมได้มาแล้ว อ๋อ อันนี้ได้สายไหมนะฮะ เออ สายไหมก็เก็บเอาไว้ เอาอันที่เราต้องการเลยนะ ส่วนผมนี่คงเอา อะไรดี ผมคงอันเนี้ย โอกาส critical นะครับ เออ เราเป็น base นะ ต้องใช้อันนี้ ไป เดี๋ยวไอ้สายไหมเนี่ย เก็บเก็บดองดองเอาไว้ให้เราได้เยอะนะครับ ต่อไปได้ โอ้โห scroll return ไอ้ scroll เนี่ยผมใช้ไม่หมดสักทีนะฮะ scroll return เนี่ยมันได้ห้าอันห้าอันนะ โชคดีมันยัง stack ได้นะ แต่ว่ามันไม่ stack กับอันอื่นเว้ย อันนี้ อ่า เออ เหมือนกันนี่หว่า โอเค อีกใบหนึ่ง ไปเลยป้าบ โอ้โห ได้ action slot ซึ่ง base มันไม่ต้องใช้ เออ แต่ละอัน โอเค นะครับ แล้วเมื่อกี้นี้ผมบอกว่ามันจะมี อ่า รอบ เจ็ด วัน สิบสี่ วัน ยี่สิบเอ็ด วัน นะครับ มันคืออันนี้นะ เออ ก็สะสม quest นะครับ เราเสร็จ quest หนึ่งครั้ง ก็จะสะสมไป อ่า หนึ่งอันนะครับ ก็ต้องสะสม เจ็ด แล้วก็ สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด นะ ตามนี้เลย ถึงจะได้กล่อง ตามหมายเลขที่ว่านะครับ ก็ต้อง เล่นให้ครบอะแต่มันหมดตั้งวันที่ ยี่สิบ กุมภาก็หลายวันอยู่นะครับ เริ่ม ยี่สิบสี่ หมด ยี่สิบ ก็ถือว่า อ่า ได้ ยี่สิบเอ็ด แน่ๆ ถ้าเราไม่ ไม่ ไม่ขาดนะฮะ ก็คิดว่าเล่นทุกวันอยู่แล้วนะ Flyff เนี่ย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมปีงูของเกม Flyff Universe ฮะ ก็หวังว่าเพื่อนๆ น่าจะได้รับประโยชน์แล้วก็ใครที่แบบว่า เอ๊ะ Flyff มีกิจกรรมอะไรนะครับ อ่า ไม่ค่อยได้เข้าเกม ก็กด Subscribe ช่องเราได้นะ เราก็จะทำอ่า อัปเดตพวกกิจกรรมต่างๆนะครับ ทั้งเกม Flyff เกม Maple Story เกม Mill นะครับ แล้วก็เกม Cabal นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็พบกันวิดีโอหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ